สวัสดีนะคะ เพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกท่าน วันนี้จะมานำเสนอ มุมมอง ความคิด ของ บุคคลสองบุคคลนะนะคะ คือนายนายแพทย์สองคน คนแรก ที่จะเอามาให้ฟังนี่คือ แก วิเคราะห์ในคำพูดไว้ตั้งแต่ปีหกสามนะคะ ส่วน คนที่สองนี่คือ แกวิเคราะห์ ลักษณะท่าทาง คำพูดหรืออะไรเนี่ย คือหลังจากคำตัดสิน นะคะ แต่อยากให้เพื่อนๆพี่ๆมอง ลักษณะของ คำพูดนะคะ อยากให้คิดวิเคราะห์เปรียบเทียบ กับสองบุคคลนะคะ ทางด้านความคิด ประเด็นหนึ่งที่เรามองก็คือ เอ่อมุมมองความคิด ที่มีอคติ กับไม่มีอคติ คือมันแตกต่างกันยังไงอะนะคะ เดี๋ยวเชิญเพื่อนๆพี่ๆไปฟัง บุคคลแรกก่อนละกัน ที่แกวิเคราะห์ ไว้เมื่อปีหกสามนะคะ
ลุงพลนะครับตอนช่วงที่เจอน้องชมพู่เลยเนี่ยคือเหมือนกับแกจะช็อกช็อกก็คือตกใจสุดขีดแล้วก็มีมือทุบทุบพื้นแล้วก็มีร้องไห้ฟูมฟายซึ่งอันนี้ก็เป็นอาการของคนที่เสียใจสุดๆนะครับหรือว่ารู้สึกว่าผิดหวังอย่างแรงสุดๆเอามือทุบพื้นเลยได้เนี่ยนะครับแล้วก็มีจุดหนึ่งก็คือหมออาจจะเห็นไม่ชัดก็คือคุณลุงพยายามจับไอ้ไฟนั่นนะที่บังหน้าออกไปด้วยนะครับแต่ที่แน่ๆคือรู้สึกเหมือนกับว่านอกจากอาลัยและเสียดายน้องแล้วรู้สึกเหมือนมีบางอย่างคือมีบางประโยคที่ลุงพูดออกมาตอนที่เจอน้องด้วยเนี่ยก็แสดงว่าคำพูดพวกนี้มันจะเป็นคำพูดของคนที่อัดอั้นสุดๆเวลาที่เวลาที่เจอเรื่องช็อกกันนะแล้วถ้าพูดหลุดพูดประโยคอะไรออกมาเนี่ยแสดงว่าอันนั้นอาจจะเป็นประโยชน์ที่มันอยู่ในจิตใจที่ที่ลึกๆที่แบบว่าปกติไม่ได้พูดบอกกับใครนะครับแต่ความเสียใจนั้นเป็นความเสียใจจริงแล้วก็เป็นการแสดงออกถึงว่าเหมือนผิดหวังบางอย่างเราน่าจะทำอะไรให้ดีกว่านี้ อ่ารู้สึกประมาณนั้นอย่างของคุณแม่เนี่ยเท่าที่หมอดูก็คือเป็นการเสียใจจริงแต่ว่าคุณแม่เป็นคนเข้มแข็งแล้วก็มั่นใจในตัวเองเพราะฉะนั้นตอนเสียใจเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปอยู่ใกล้ใครเลยสามารถแบบว่าปลอบตัวเองได้นะครับแล้วก็เป็นการอาลัยอย่างแท้จริงแต่ว่าคือหน้าตาก็จะดูสีหน้าก็จะดูสอดคล้องกับความเศร้านะครับก็ไม่ได้บ่งบอกว่า ตัวเองเนี่ยไม่รู้สึกเสียใจแต่ก็คือรู้สึกด้วยรู้สึกสอดคล้องไปกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเพียงแต่ไม่ได้ฟูมฟายหรือโวยวายอะไรมากมาย ของคุณพ่อของน้องชมพู่เนี่ยช่วงที่ดูคลิปสั้นๆเนี่ยก็จะเห็นว่ามีการ ฟูมไฟายเหมือนกันมีร้องไห้เหมือนกันแต่ไม่ได้ฟูมไฟายแต่ว่ามีการเอาใบหน้าเนี่ยไปอยู่ใกล้ๆกับทางคุณย่านะครับก็คือเหมือนกับว่าเป็นคนที่ถ้าดูลักษณะเป็นคนที่ทนรับกับความรุนแรงหรือความ เสียใจหรือเรื่องไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสียใจหรือดีใจนะคนคนนี้เรื่องอะไรที่ช็อกสุดขีดจริงๆเขาจะรับไม่ได้เขาต้องมี
อ่า แล้วมาฟังต่อกับ ท่านที่สองนะคะ ที่ท่านมาพูด วิเคราะห์ลักษณะ อาการท่าทางเนี่ยนะคะ ท่านที่สองนี่คือ หลังจาก มีคำพิพากษาชั้นต้นแล้วนะ ลองไปฟังทัศนคติของทั้งสองคนแล้ว ให้เพื่อนๆพี่ๆคิดวิเคราะห์ ตามเหตุและผลนะนะคะ
อยากฟังคุณหมอวิเคราะห์ลุงพลทางจิตวิทยา เรื่องนี้อธิบายได้ด้วยระบบประสาทอัตโนมัติ ซึ่งโกหกไม่ได้ มีอยู่สองชนิดครับ ชนิดแรกเรียกว่าพาราซิมพาเทติก ชนิดที่สองเรียกซิมพาเทติก เวลาคนเรามีอารมณ์เศร้า สมองส่วนที่ควบคุมอารมณ์จะสั่งให้ระบบประสาทอัตโนมัติพาราซิมพาเทติกทำงาน สั่งไปที่เส้นประสาทคู่ที่เจ็ดให้หลั่งน้ำตาเมื่อมีอารมณ์เศร้า น้ำตาจะหลั่งออกมาโดยไม่ต้องบังคับ เมื่อมีอารมณ์เศร้า และจะสั่งผ่านเส้นประสาทคู่ที่สามให้รูม่านตาหดตัว แววตามันจะเศร้าไปด้วย สั่งผ่านระบบทางเดินหายใจ จะมีสารคัดหลั่งออกที่จมูก โพรงจมูกจะบวม เวลาพูดจาเสียงมันจะอู้อี้ คนที่ร้องไห้ด้วยความเศร้ามันเลยพูด ไม่ค่อยจะรู้เรื่อง ระบบประสาทอัตโนมัติอันที่สองคือซิมพาเทติก จะเป็นระบบประสาทแห่งการต่อสู้ เมื่อมีความกลัว เช่นว่ากลัวความผิด เช่นลุงพล มันจะไม่ส่งผ่านไปเส้นประสาทคู่ที่เจ็ดให้มีน้ำตาครับ ไม่มีสารคัดหลั่งที่จมูก รูม่านตาก็จะเปิดกว้าง เพราะอารมณ์มันเป็นความกลัว ไม่ใช่ความเศร้า แววตามันจะไม่เศร้าครับ ระบบประสาทมันพร้อมที่จะต่อสู้ ระบบทางเดินหายใจจะถูกสั่งให้เปิดกว้าง เสียงจะกังวาน ไม่อู้อี้ จมูกมันจะโล่ง ไม่มีน้ำมูก ไม่มีสารคัดหลั่ง ไม่มีน้ำตา มาฟังเสียงลุงพลนะ ดูที่แววตาและน้ำเสียงเป็นแบบไหน ลุงพลไม่มีน้ำตา เป็นซิมพาเทติกที่ชัดเจน ร้องด้วยความกังวาน ไม่มีเสียงอู้อี้ น้ำตาไม่มี แววตาไม่ได้เศร้า แววตาที่กลัวความผิด ถ้าเขาเศร้าจริงไม่ต้องบีบน้ำตา ไม่ต้องพยายามร้องไห้ ศาลได้ตัดสินถูกต้องแล้ว คนทำผิด ถ้าคิดได้ก็ควรให้อภัยลดหย่อนโทษ ที่น่าเศร้าใจดันกลายเป็นวีรบุรุษ ฆาตกรกลายเป็นเซเลบ พยายามโบ้ยความผิดให้คนอื่น แต่ต้องจำนนด้วยหลักฐาน เส้นผมที่อยู่บนที่เกิดเหตุ รอยตัดเหมือนกันเด๊ะ เหมือนที่อยู่ในรถของลุง กลัวเยาวชนเอาเป็นเยี่ยงอย่าง ระบบประสาทอัตโนมัติ มันบังคับไม่ได้ อย่าเอาฆาตกรมาเป็นวีรบุรุษเลยครับ
อ่ะเพื่อนๆฟังแล้วคิดว่ายังไงคะ การวิเคราะห์ลักษณะท่าทาง การวิเคราะห์พฤติกรรมและคำพูด คือตรงนี้ส่วนหนึ่ง ประเด็นที่ควรคิดแล้วก็ต้องมองในหลักเหตุและผลของความเป็นจริงอะนะคะ เราก็ไม่ได้ติติงเรื่องการวิเคราะห์หรืออะไร เพราะเป็นเหตุผลทางด้านความคิดที่แตกต่าง แต่ส่วนหนึ่งที่เราจะพูดแล้วก็ออกความคิดเห็นก็คือ เรื่องมุมมองและทัศนคติที่ไม่มีอคตินะคะ บุคคลแรกที่ท่านพูดเนี่ย ท่านวิเคราะห์ตามหลักที่มองเห็น ไม่ได้รู้เบื้องหน้าเบื้องหลังเบื้องต้นหรืออะไรใดๆก็ช่าง แต่ท่านพูดด้วยเหตุและผลในสิ่งที่ท่านดูนะคะ ซึ่งไม่มีอคติในการพูด ก็จะไม่ไม่ชี้นำหรือไม่พาดพิงใดๆนะคะ แต่บุคคลที่สองกับการที่ท่านวิเคราะห์เนี่ย เราไม่ได้ติติงในส่วนความรู้ของท่านตรงนั้นนะคะ แต่เราขอพูดถึงกรณีกับคำพูดที่หยิบยกขึ้นมาพาดพิงนะคะ กับส่วนหนึ่ง ซึ่งมันอาจจะใช่หรืออาจจะไม่ใช่ แต่ท่านพูดเหมือนว่า ความคิดของท่านคือตัดสินไปแล้วว่ามัน มันคือสิ่งไม่ดี มันคือสิ่งไม่ใช่ ไม่ควรที่จะไปอะไรกับบุคคลนี้คือ ตรงนี้มันเหมือนคำพูดที่ชี้ ชี้นำด้วยด้วยความคิดส่วนตัวนะคะ ถึงต่อจะเป็นความรู้สึกที่ชอบหรือไม่ชอบ แต่สิ่งหนึ่งที่เราอยากติงคือ ไม่ควรที่จะออกมาพูดเชิงทำนองแบบนี้นะคะ เพราะว่าทุกๆคนน่ะมีความคิด ทุกๆคนที่เสพสื่อเสพข่าวทุกคนมีความคิด ทุกคนไปคิดวิเคราะห์ไตร่ตรอง แต่ต้องไม่ใช่คำพูดที่ที่เหมือนจะชี้นำให้คุณต้องคิดเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ หรือใช้คำพูดที่ตัดสินว่าคนนี้จะต้องไม่ดีจะต้องไม่ใช่ ไม่ควรประมาณเนี้ย เราว่ามันไม่ถูกนะคะ ก็เอาเป็นว่าให้เพื่อนๆพี่ๆฟังแล้วก็คิดวิเคราะห์ ตามหลักเหตุผลแล้วกันค่ะ แล้วก็เม้นอย่างสุภาพ โดยที่ไม่ต้องพาดพิงใครเนาะ เอาหลักความคิดแล้วเราก็มาไต่ตองดูว่าสิ่งไหนที่ควรน่าเชื่อถือ สิ่งไหนไม่ควรน่าเชื่อถือ สิ่งไหนคือเหตุและผลที่ดี สิ่งไหนไม่ควรเก็บมาคิด มุมมองดีๆทุกคนมี แต่จะดึงมาใช้กันอย่างไรเท่านั้นเนาะ เอาเป็นว่า คลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกัน อยากให้เพื่อนๆพี่ๆได้มองเห็น ทัศนคติมุมมองที่แตกต่างระหว่างบุคคลสองบุคคลนะนะ กับคำพูดที่ใช้ กับความคิดที่คิดออกมา ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้จบเท่านี้แล้วกัน ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆพี่ๆที่ดีทุกๆคน เอฟ ซี ที พี ที่ดีที่น่ารัก เป็นกำลังใจให้นายช่างใหญ่กับคุณนายแปลงผักกันนะคะ เป็นกำลังใจดีๆให้ครอบครัวน้องมนโอม ก็จับมือเคียงข้างกันไปเนาะ รักษาสุขภาพนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ บ๊ายบาย